พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ความดีอันนี้เนี่ยชวนให้เป็นเสน่ห์ ให้เป็นเสน่ห์ชวนให้รักใคร คนเราเมื่อได้ปลูกรักได้แล้ว ความรักนั้นแหละจะบันดาลให้ได้สิ่งที่ต้องการต่างๆอย่างที่ท่านว่าไว้ว่าจะปรารถนาสิ่งใด ไม่เกินนั้น เอาความรักแลกได้ดังประสงค์ ตัวอย่างเช่นลูกประพฤติดีพ่อแม่ย่อมโปรดปราน จะต้องการอะไรพ่อแม่ทูลหัวให้อย่างไม่เสียดายทีเดียว จริงหรือไม่ประการใด สมาสอนเด็กเหลือเกิน ต้องการให้เดินไปข้างหน้าอย่างนี้ บางบ้านเสียใจด้วยลูกไม่เอาไหนเถียงพ่อเถียงแม่ทำมาตกปากอาตมา ตัดสินใจแล้วไม่ใช่เด็ก พ่อแม่ไม่ดี ไม่ได้นึกถึงตัวเองว่ากรรมอยู่ที่แม่แก้อยู่ที่พ่อ ก่อมันอยู่ที่ลูกก่อให้เดือดร้อนก่อความดีก่อความช่วยพ่อแม่ ปลูกอยู่ที่ครูความรู้อยู่ที่ศิษย์จะได้เป็นมิตรกันใช่หรือไม่ นี่แหละ แม่บ้านการเรือนแก้ศาสตร์อยู่ตรงนี้ อานุภาพของความดีอันนี้ยากมาก นอกจากนี้ความดียังบันดาลให้คนดีรุ่งเรือง คนดีนี่รุ่งเรืองไม่มีเสื่อมโทรม คนจีนเขาบอกเฮง ไล่หัวคือเฮงมันไม่ซวย ถ้าซวยแล้วมันไม่เฮง มันจะมาเอารวยไม่ได้คนเจ๊เขาบอก นี่ชัดนอกจากนี้ความดียังโดนบันดาลให้คนดีรุ่งเรือง ด้วยลาภยศ สรรเสริญสุขอีกมากมายนับไม่ถ้วน ฉะนั้นจึงว่าความดีเป็นทางให้เกิดเสน่ห์ คือดึงดูดให้คนรัก แม้ของที่งามต่างๆก็เข้ามาหาคนดีทั้งนั้น ของที่งาม ต่างๆก็เข้ามาหาคนดีทั้งนั้น ตรงกับภาษิตที่ว่าสิริโภคานะมาสโย สิริโภคานะมาสโย สีคือมิ่งขวัญเป็นที่มา แน่นอนแห่งโภคะ หมายความว่าของดีชอบอยู่กับคนดี ตรงกันข้ามความชั่ว ของดีไม่ชอบอยู่ด้วย เพราะความชั่วมันเป็นตัวเสนียด ความดีเป็นตัวเสน่ห์ ศัตรูของความดีมีอะไรบ้างไหม
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง